ไม่ฟังเหรอ
อยากอยู่กับแม่ละสิอยากไป
จะเนื้อไว้ไหนละ
มีได้เหรอ
แล้วรถมา
เป็นปู่ปู่โดนแล้วถ้าพูดอย่างเงี้ย
ดีบ่อยบ่อยครับ
นี้เดี๋ยวหนูให้ลูกค้าเช็ค body ตัวเครื่องก่อนนะคะ
เดี๋ยวตามไปที่
พวกรอยขีดข่วนเดี๋ยวขออนุญาต
ไม่เล็กไม่เล็กหรอกค่ะ
โอเค
รอยขีดข่วนต่างๆนะคะลูกค้าลองเช็คก่อน
จะติดสีใช่ไหม
อ่าฟิล์มเดี๋ยวติดเดี๋ยวติดทำติดข้างนอกอันนี้รอ อันนี้ตัวอักษรเอาตัวอักษรโอเค โอเคครับ
อ่างั้นหนูขออนุญาตเปิดเครื่องเลยนะ
ได้ครับ
ได้จ้า เดี๋ยวรบกวนขอบัตรเครดิตลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ดูของแถมให้ลูกค้าด้วยนะรูดเต็ม บัตรเครดิตแล้วก็บัตรประชาชนนะคะ มีออกใบกำกับภาษีด้วยไหม
อ๋อเอากำกับเข้าไม่ใช้ใช่ไหมงั้นออก
ไม่ใช่
ออกให้โอก็ได้อืม
ได้
ก็ไม่ไฟกำกับแล้ว
ใบกำกับ อ่างั้นเดี๋ยวหนูใช้เป็นของพี่ผู้ชายค่ะแล้วกัน
อ่ะได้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 
โอเคได้
งั้นหนูรบกวนขอเลขเลขอ่า อ่าอ่าเขาเรียกอะไรนะไปรษณีย์
อ๋อหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์นะคะ
ใช่ครับ โอเค
เบอร์โทรค่ะลูกค้า ได้ครับ
อืม
โอ้พ่อเขาคิดยังไงซื้อให้แม่
ไม่รู้สิเอานึกว่าแม่อยากได้ ไม่ก็
ไม่รู้แม่ก็
ก็ดีแล้วเวลาแม่ชอบถือมือถือดูหนังอะดูนี้ดีกว่า
อ๋อ
อย่างน้อยสายตา
ไม่
ดาวพฤหัส
ส่วนมากแม่ก็ยิงขึ้นทีวี
เคสนาเลยนะ
ฮะ
เคสนาเลย
แค่นั้นนะ
เคสนาเนี่ยเคส
เคสหนาๆพ่อเขาบอก
อ๋อ ก็ก็พอได้อยู่ที่ที่มีอยู่ก็พอได้อยู่ แม่เอาใช้รักษาอยู่แล้ว
แล้วโอซื้อเท่าไหร่ลูก
เอารุ่นนี้เหรอ
อ๋อเท่ากันเลยนะหกพันเก้าเลย
ไม่ใช่ไอ้นั่นอะ
เคส
เคสอะ
อ๋อร้อยกว่าบาทมั้งร้อยสองร้อยร้อยสองร้อยมั้ง
ฮะ
ซื้อทาง ออนไลน์ใช่ไหม
อ่ะไม่ซื้อออนไลน์ครับ
อืม
ถูกกว่าเยอะ
ตกเยอะตกเยอะ
แต่ถ้าซื้อข้างนอกอะ
โอ้สามสามสี่
แพง
เหรอ
ร้อย
เออ
เท่าไหร่คะ
สามสี่ร้อยได้มั้งสามร้อยได้
อืมสั่งเคสเอาให้ทำเดียวก็ ที่เดียวก็ได้แล้วอย่างช้า
อันนั้นดาวตกลง นี่อันอันดาวหางดาวหาง ที่สามไป ไปไหนต่อ
ทุกคนหยอดอะไร
เดี๋ยวโอกำลังพยายามตามเจ้าหน้าที่อยู่ ก็ช่วยไม่ได้ยิงสิคะ ก็ช่วยกันยิงสองอันนี้เหรอ